อ่าโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็แวะมาดูต้นผึ้งนะครับ เป็นต้นงิ้ว ปีก่อนที่ผมเคยขึ้นเจ็ดรังนะครับ ต้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็นับได้หกรังแล้วนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ กิ่งเนี้ยรังเล็กเนี่ยหนึ่งข้างล่างใหญ่สองสาม สี่ห้าไอ้รังจิ๋วนั่นอีก เป็นหกรัง รังใหญ่ๆก็มี หนึ่งสองสามสี่รังนะครับ ก็กำลังเริ่มสร้างรังสร้างหัวน้ำกันแล้วนะครับ ดูเกสรดอกงิ้วกำลังบานนะครับ สวยงามมากนะครับผม ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่า นะครับ แต่ว่า ครับผม สูงนะครับ ประมาณเสาไฟนี่สองต้นได้ ไอ้รังที่สามอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆต้นอีกที ต้นอ้วนใหญ่เลยนะครับ แผ่กว้าง มันติดฝั่งนู้นนะครับผึ้ง มอง อย่างนี้นี่ยังเห็นใหญ่ขนาดนี้ แต่ขึ้นไปใกล้ก็ใหญ่แน่นอนครับ ตอนโตไว้นะครับรังเล็กฝั่งปลายกิ่งนู่นไอ้ฝั่งกิ่งฝั่งเนี้ย ปลายฝั่งเนี้ย ตอนแรกเล็กนิดเดียว ตอนนี้โตจะเท่ารังแรกแล้วครับ รังข้างล่างก็เริ่มโตแล้ว นะครับ นู่นนู่นนู่นรังข้างล่างเห็นไหม เท่ากระด้งแล้วนะครับสามรังครับผม สามรังนะครับต้นนี้นะครับ มีรังใหญ่อยู่นี่รังเล็กนู้นแล้วก็รังนี้ เครื่องหมายปีก่อนก็ ยังมีรอยอยู่เลยนะครับนั่นนะ มาแล้วครับต้นนี้ ประมาณ หกเจ็ดคนโอบได้นะครับต้นนี้ต้นงิ้วนะ นี่ครับใหญ่ อ้วนต้นนี้